วัตถุปมาสูตรบาลีมัชฌิมนิกายท่านแสดงลักษณะอุปกิเลสสิบหกแจงไว้เป็นข้อๆทีเดียว ในนั้นไม่มีอวิชชา นั่นก็คือแสดงว่าจิตประภัสสรน่ะมีอวิชชาอยู่ มีอวิชชาอยู่ที่ว่าผ่องใสน่ะคือผ่องใสเพียงแต่ว่าไม่มีอุปกิเลสสิบหกเท่านั้นเองแต่หาหาได้หมายความว่าจะไม่มีอวิชชาไปด้วยหาไม่ได้เพราะในอุปกิเลสสิบหกนั้นไม่มีคำว่าอวิชชาในนั้นเลย นั่นก็คือแปลว่าในจิตประภัสสรนั่นแหละยังมีอวิชชาอยู่ แต่ที่ว่าที่เรียกว่าประภัสสรหรือผุดผ่องน่ะเพราะไม่มีอุปกิเลสสิบหก อุปกิเลสสิบหกถ้าจะย่อแล้ว ก็ได้กันนิวรณ์ห้านี่แหละ อยู่ในหมู่นิวรณ์ห้า ย่อย่อทั้งสิบหกข้อลงไปแล้วรวมอยู่ในนิวรณ์ห้าพูดง่ายๆอยู่ในกามฉันทะพยาปาทะอุทธัจจะกุกุจจะนี่วิจิกิจฉานี่ประเภทนี้ อยู่ในนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้านั่นน่ะเป็นเพียงแต่ทำใจให้ผ่องใสเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น พุทธภาษิตจึงมีทั่วไปบอกว่าพอภิกษุได้บำเพ็ญถึงปฐมฌานจิตผ่องใสในภายในใช้คำนี้ทีเดียวปฐมฌานก็จิตผ่องใสแล้ว ทุติยฌานก็ผ่องใสในภายในกระทั่งถึงจตุตถฌานผ่องใสในภายในทั้งนั้น นี่แหละจิตประภัสสร เพราะนั้นจิตประภัสสรน่ะเล็งเอาก็ได้แก่ภูมิธรรมตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปนี่แหละเป็นจิตประภัสสร เนี่ยเอาแค่นี้เองไม่ได้หมายความว่าจิตน่ะเป็นนิพพานแล้วไม่มีกิเลสอวิชชาก็ไม่มีแล้วในขณะนั้นเปล่าอุปกิเลสสิบหกไม่มีอวิชชาสงเคราะห์เข้าไปเลยแม้แต่ข้อเดียว นี่เพราะฉะนั้นเราต้องแยกว่าอวาทนิกายไหนมาพูด ถ้าว่าวาทนิกายเซนไม่เถียงเป็นจริงตามนั้นว่าจิตเดิมแท้บริสุทธิ์จิตคือนิพพาน จิตเดิมแท้ไม่มีกิเลสกิเลสเป็นของแปลกปลอมเข้ามาภายหลังจิตเดิมแท้เป็นของว่าง นี่ว่าตามนิกายเซน ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ตามนิกายเซน แต่ถ้าจะว่าตามนิกายเถรวาทแล้วผิดนิกายเถรวาทไม่ได้สอนอย่างนี้ เถรวาทสอนตามนัยยะอย่างนี้ ผมก็ต้องถือตามเถรวาทสิครับ ผมเห็นตามนิกายเถรวาท เพราะเราเพราะเพราะผมถือว่าธรรมะในนิกายเถรวาทน่ะเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์กว่าธรรมะนิกายอื่นเพราะว่า นิกายเถรวาทเป็นนิกายอนุรักษ์นิยม conservative ในพุทธศาสนา จึงพยายามจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและหลักธรรมะโดยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงกับกาลเวลามากนักไม่ใช่ว่าหมายความว่าธรรมะในเถรวาทหรือประเพณีในเถรวาทจะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะมีมีเหมือนกันแต่มีน้อยพยายามรักษาของเดิมไว้ไม่กล้าไปแตะต้องไปเพิ่มเติมไปขยายความอะไรมากๆไม่กล้า เราก็ต้องถือตามเถรวาท ใช่ถ้าจิตเดิมบริสุทธิ์แล้วก็ พระอรหันต์ก็กลับเป็นปุถุชนได้สิ อ้าวถ้าจิตเดิมบริสุทธิ์แล้วก็ ว่าตามว่าตามเถรวาทใช่ไหมฮะพระอรหันต์ก็กลายเป็นปุถุชนได้สิ ไปไปก็เสื่อมอรหันตผลก็เสื่อมกลายเป็นปุถุชนก็บริสุทธิ์แล้วทำไมยังมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกล่ะ อ่า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจึงแสดงให้เห็นว่า ไอ้จิตเดิมบริสุทธิ์นะไม่มีในพุทธศาสนา นิกายเถรวาท ไม่เคยสอนว่าจิตเดิมบริสุทธิ์คำว่าจิตเดิมไม่มีในนิกายเถรวาทคำว่าเดิมไม่พบไม่ไม่มีเลยแม้แต่คำว่าเดิมยังหาไม่เจอแล้วคุณ คำว่าเดิมอ่ะตามนิกายเถรวาทนะ มีแต่คำว่าจิตประภัสสรจิตนี้มีเป็นธรรมชาติผ่องใสนะถูกไหมแค่นี้เองอ่ะมันมีคำว่าเดิมคำว่าแท้สองคำนี้ไม่มี บาลีตอนนี้ไปให้นักไวยากรณ์บาลีแปลไงก็ไม่เจอคำว่าเดิมคำว่าแท้ออกมาได้เลยไม่มีเลย ไม่มี นี่แล้วเรามาคิดกันง่ายๆว่า ถ้ามันเดิมแท้บริสุทธิ์แล้วแล้วทำไมให้กิเลสมันจับล่ะ อ้าวมาก็เพราะยังมีอวิชชาก็ยังรับว่ามีอวิชชาก็แปลว่ามันยังไม่บริสุทธิ์สิถึงยับว่ายังมีอวิชชาอยู่ นั่นก็คือว่าไอ้คำว่าเดิมแท้น่ะมันมันไม่มีแล้วเพราะยังรับว่ามีอวิชชาอยู่จึงปล่อยให้กิเลสเข้ามาจับ ใช่ไหมฮะ คล้ายๆว่าไอ้กิเลสที่เข้ามาอาคันตุกะกิเลสอ่ะกิเลสอย่างกลางอย่างหยาบน่ะ เป็นแขกแปลกหน้าพระพุทธองค์ใช้คำว่าอาคันตุกะกิเลโซ แขกที่จรมากิเลสที่จรมาทีเดียว ถ้าเจ้าบ้านเป็นคนรู้เท่าทันไอ้พวกนี้ว่าไอ้พวกนี้เป็นโจรแล้ว เจ้าบ้านจะยอมรับหรือ นี่เพราะไม่รู้เท่าทันไม่รับเขาเข้ามาใช่ไหมยังให้เขามาเคลือบงำใช่ไหมนั่นแสดงว่าเจ้าบ้านยังโง่ก็คือว่ายังมีอวิชชานั่นเองในพื้นเดิม จะเป็นของบริสุทธิ์ไม่ได้ ตามตรรกนัย นี่ ตามตรรกนัยหลักของตรรกะ และคิดอย่างหลักของตรรกวิทยายังใช้ logic ประจับ เพราะนั้นวาทะของนิกายเถรวาทจึงเป็นรู้สึกว่าบริสุทธิ์ ดั้งเดิมมากกว่าเพราะธรรมะในนิกายเถรวาทนี้ เราพยายามเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมนี่ conservative ทีเดียวธรรมะในเถรวาทในสายตานิกายอื่นเห็นพวกเถรวาทว่าเป็นพวกจารีตนิยม ไม่ยอมแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรกับกาลเวลาเลยเพราะเหตุนี้เราจึงรักษาธรรมะส่วนใหญ่ให้บริสุทธิ์ ของพระองค์ไว้ได้